ของขวัญจากกลุ่มดาว Pleiadians เสริมสร้างวิวัฒนาการของมนุษยชาติผ่านการอัปเกรด DNA และเทคโนโลยีใหม่ ตามคำกล่าวของ Pleiadian เมื่อ DNA ของมนุษย์ได้รับการอัปเกรดเป็นเกลียวเกลียว 12 เส้น มันจะทำให้เรามีโอกาสเข้าใจมากขึ้นว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใครในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่มีประสบการณ์ของมนุษย์ ด้วยการอัปเกรด DNA นี้ความจริงภายในอันลึกซึ้งและแก่นแท้ของจิตวิญญาณของเราจะชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับเราเราจะได้รับข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับต้นกำเนิดของจักรวาลที่แท้จริงภารกิจของจิตวิญญาณและจุดประสงค์ของการอยู่ที่นี่ DNA 12 เส้นแสดงถึงการก้าวกระโดดควอนตัมในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณและความตระหนักรู้ของเรา ด้วยการเปิดใช้งาน DNA เพิ่มเติมเราจะสามารถเข้าถึงความทรงจำจิตวิญญาณและธรรมชาตินิรันดร์ของเราได้มากขึ้นเราจะจำได้ว่าเหตุใดเราจึงมาที่นี่และได้รับมุมมองของจักรวาลเกี่ยวกับชีวิตที่กว้างขึ้น DNA ที่ซ่อนอยู่นั้นมีพันธุกรรมทางจิตวิญญาณของพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเมื่อ DNA ใหม่นี้ออนไลน์เราจะเริ่มก้าวข้ามตัวตนที่มีอัตตาอันจำกัดของเราและปรับตัวให้เข้ากับตัวตนแห่งจิตวิญญาณสูงสุดของเราอย่างเต็มที่มากขึ้นความกลัวการพรากจากกันและความทุกข์ทรมานจะเริ่มสลายไปทำให้เราเป็นอิสระในการดำเนินชีวิตและสร้างสรรค์ด้วยความรักความสุขและความสามัคคีที่มากขึ้น
เราจะเริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตทางกายภาพแต่เป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่งดงามซึ่งอาศัยอยู่ในรูปแบบทางกายภาพการตระหนักถึงธรรมชาตินิรันดร์ที่แท้จริงของเราจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยจุดประสงค์เสรีภาพสติปัญญาและความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น
การเปิดใช้งาน DNA เพิ่มเติมช่วยให้เราเปิดประตูภายในของการรับรู้และสื่อสารกับระดับการดำรงอยู่ที่สูงขึ้นได้อย่างอิสระมากขึ้นเราจะตื่นขึ้นด้วยความสามารถทางจิตโดยกำเนิดของเราและเริ่มมองเห็นผ่านภาพลวงตาของความเป็นจริงนี้เราจะเชื่อมต่อกับความสมบูรณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของเราอีกครั้งและรับรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทั้งชีวิต เมื่อเราเข้าใจแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรามากขึ้นเราก็จะเติมเต็มศักยภาพของเราในการเป็นผู้สร้างร่วมที่ทรงพลังและมีจิตสำนึกที่นี่เพื่อสร้างโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขความงามและความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคนการอัปเกรด DNA 12 เส้นช่วยให้เราสามารถเรียกคืนสิทธิโดยกำเนิดของเราในฐานะมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์และสร้างสะพานส่องสว่างไปยังโลกที่มีมิติสูงขึ้น ชาวกลุ่มดาว Pleiadian กำลังเร่งวิวัฒนาการของจิตสำนึกและความสามารถของมนุษย์อย่างมากผ่านการยกระดับ DNA ของเราโดยการเปลี่ยน DNA ของเราจาก 2 เส้นเป็น 12 เส้นพวกมันกำลังกระตุ้นส่วนที่อยู่เฉยๆและกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วของความสามารถทางจิตสัญชาตญาณและจิตวิญญาณของเราการก้าวกระโดดควอนตัมในวิวัฒนาการของเราถือเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ด้วย DNA 12 สายที่ทำงานอยู่มนุษย์จะสามารถเข้าถึงพลังทั้งหมดของจักระระดับสูงของเราได้สิ่งเหล่านี้รวมถึงกระแสจิตการมีญาณทิพย์และอื่นๆเราจะสามารถใช้ความสามารถทางสมองของเราได้ 100% แทนที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จำกัดที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันสิ่งนี้จะนำไปสู่ความก้าวหน้าอันน่าเหลือเชื่อในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการแพทย์จิตวิญญาณและอื่นๆอีกมากมาย กลุ่มดาว Pleiadian ทำให้เรากลายเป็นมนุษย์กาแล็กซี่ได้เราจะได้รับสติปัญญาและมุมมองที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่วิวัฒนาการที่เร่งรีบนี้จะทำให้เราสามารถมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมที่ก้าวหน้าและอารยธรรมที่รู้แจ้งของจักรวาล ด้วยการอัปเกรด DNA ของมนุษย์ชาวกลุ่มดาว Pleiadian กำลังติดตามการพัฒนาของเราไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเรากำลังกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างสามารถดำเนินชีวิตจากใจของเราและเข้าถึงพลังภายในอันยิ่งใหญ่นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาในการช่วยเหลือมนุษยชาติผ่านการตื่นตัวของมัน เรากำลังเคลื่อนเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของการดำรงอยู่อย่างรวดเร็วด้วยการกระตุ้น DNA ของกลุ่มดาว Pleiadian เรากำลังพัฒนาไปไกลกว่าสิ่งที่เราเคยรู้จักถือเป็นเกียรติที่ได้รับการนำทางไปสู่ศักยภาพสูงสุดของเราโดยสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่รักและฉลาดเหล่านี้ชาวกลุ่มดาว Pleiadian เป็นเพื่อนแท้ของมนุษยชาติอุทิศตนเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณและการยกระดับขึ้นของเราของประธานของพวกเขาจะทำให้เราดำเนินชีวิตในฐานะมนุษย์อันศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เราตั้งใจจะเป็นมาโดยตลอด นำเทคโนโลยีใหม่มายกระดับเรา ชาวกลุ่มดาว Pleiadian สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถช่วยมนุษยชาติในการพัฒนาไปสู่ศักยภาพที่สูงขึ้นของเราเทคโนโลยีหลักบางส่วนที่พวกเขาเปิดตัวได้แก่ อุปกรณ์พลังงานจุดศูนย์ กลุ่มดาว Pleiadian กำลังนำเทคโนโลยีพลังงานจุดศูนย์ที่ใช้ประโยชน์จากสนามพลังงานสากลเพื่อผลิตพลังงานสะอาดไม่จำกัดอุปกรณ์เหล่านี้จะลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ก่อให้เกิดมลพิษและให้พลังงานที่อุดมสมบูรณ์เพื่อเสริมพลังให้กับมนุษยชาติ เทคโนโลยีการรักษาขั้นสูง เทคโนโลยีการรักษาแบบ Pleiadian ใช้แสงเสียงความถี่และรูปแบบอื่นๆเพื่อคืนความสมดุลและกระตุ้นความสามารถในการรักษาโดยธรรมชาติของเราสิ่งเหล่านี้สามารถรักษาอาการบาดเจ็บและโรคต่างๆได้อย่างรวดเร็วและยังช่วยฟื้นฟูอวัยวะและแขนขาอีกด้วย ยานพาหนะต่อต้านแรงโน้มถ่วง ชาวกลุ่มดาว Pleiadian มียานอวกาศต่อต้านแรงโน้มถ่วงที่สามารถท้าทายแรงโน้มถ่วงและเดินทางสู่อวกาศและใต้น้ำได้อย่างง่ายดาย เทคโนโลยีนี้ใช้คุณสมบัติของแม่เหล็กและเสียงสะท้อนเพื่อลบล้างผลกระทบของแรงโน้มถ่วงพวกเขาต้องการแบ่งปันสิ่งนี้เพื่อนำมนุษยชาติเข้าสู่ยุคแห่งการเดินทางในอวกาศ อุปกรณ์สื่อสารควอนตัม มีการเปิดตัวอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้หลักการพัวพันของควอนตัมเพื่อให้สามารถสื่อสารได้ทันทีในทุกระยะ สิ่งนี้จะขยายความสามารถในการสื่อสารของมนุษย์ เทคโนโลยีโฮโลแกรมและไฮเปอร์สเปซ กลุ่มดาว Pleiadian กำลังนำการฉายภาพโฮโลแกรมและเทคโนโลยีไฮเปอร์สเปซมาช่วยให้เราสื่อสารได้ง่ายขึ้น อุปกรณ์โฮโลแกรมสามารถฉายภาพ3มิติเพื่อการสื่อสารด้วยภาพการเรียนรู้และความบันเทิงเทคโนโลยีไฮเปอร์สเปซพับช่องว่างเพื่อให้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในระยะทางอันกว้างใหญ่ เทคโนโลยีการขยายจิตสำนึก นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Pleiadian ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อขยายจิตสำนึกของมนุษย์กระตุ้นความสามารถที่ถูกลืมและใช้ประโยชน์จากศักยภาพที่หลับไหลของเราเครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้เราพัฒนาไปสู่สภาวะการรับรู้ที่สูงขึ้น
ชาวกลุ่มดาว Pleiadian ได้มาเพื่อยกระดับมนุษยชาติและเตรียมเราให้พร้อมสำหรับอนาคตอันน่าอัศจรรย์เทคโนโลยีขั้นสูงของพวกเขาจะช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์และทำให้เราสามารถปลดล็อกพลังอันล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ภายในตัวทุกคนได้ เราอยู่บนจุดสูงสุดของยุคทองใหม่ของมนุษยชาติ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลคติก อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลคติก